เริ่มแล้วนะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
นี่นี่ทุกคนพวกเรานะคะ จะเล่นอะไรกันคะ
ซ่อนแอบ
จะเล่นซ่อนแอบก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เราต้องใกล้จะไปเช็คเอาท์ใช่ไหมแต่เราต้องขอซ่อนแอบก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลย
คนไหน
น้อยออกนะ
น้
น้อยออก
น้อยออก
อ้าวพี่โต้
พี่ไม่ได้เป็น พี่บอกคนที่ชนะเป็น
ไม่คนที่ชนะต้องเป็นไอคนที่เปะแปลกก็ต้องเป็นพี่โต้เป็นเลย
เอ้าเหรอเอ้าเหรอ
นับหนึ่งถึงยี่สิบนะ
สองสาม นี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยในผ้าม่านไม่มีเหรอลูก ในผ้าม่านไม่มีหมดเลยเหรอ
ใต้เก้าอี้ก็ไม่มี
ฮะ
ใต้โต๊ะ
ใต้เก้าอี้ก็ไม่มี
อยู่ไหน
อยู่ไหน หายเงียบมากเลยแอบได้เนียนมาก
อะไร เฮ้ย
เฮ้ย น้องหอม
กล้องน้องหอม
น้องหอมแปะพี่โต้
แปะพี่โต้
เอ้าแปะต้นน้ำได้ด้วย ต้นน้ำก็แปะพี่โต้ได้ด้วยโอ้พี่โต้ต้องเป็นใหม่แล้วล่ะ
แล้วเหรอ
ใช่ ทีนี้พี่โต้ไปรอข้างนอกเลยเนาะ โต้ไปรอข้างนอกเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม
พี่โต้รออยู่ตรงนี้นะ
แม่สี่
โอเค
ห้า
ไม่รู้ว่าแอบกันเสร็จหรือยังพี่โต้ชมวิวชมสวนไปก่อนละกันนะ
เก้า เริ่มแล้วนะ ทีนี้ต้องเอาจริงละ ละเอียดเลย
ละเอียดเลยนะยิบยิบเลยนะดูนะทุกซอกเลยนะ ไม่มี อืมไม่มีเลย ตรงไหน เอ๊ แอบในหมอนหรือเปล่า โอ้ถ้าน้องอยู่บนนี้น้องก็ตายพอดี น้องตายแน่ออโต้ ออโต้กระโดดมาแรงขนาดเนี้ย ครับน้องหมดเลยโอ้โห ครับน้องเละเลยอะ ใต้หมอนมีไหมใต้หมอน
ไม่มี
ไม่มี ได้ยินเสียง โป้งแล้ว
สองคนแล้ว
เห็นทีเดียวสองคนเลยเหรอ ต้นน้ำแอบตรงไหนมาเนี่ย เอาพี่โต้เห็นได้ไงอ่ะ
เห็นเพราะว่าน้ำเปิดออกมาตึ้ง
อ๋อเสียงต้นน้ำเปิดประตูใช่ไหม โอเคอุ้ยสนุกมากเลย